ปิดท้ายรายการวันนี้ค่ะยายเมียนจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านลานเสียงธรรมนะคะ หลวงตาสินทรัพย์ค่ะท่านให้เมตตามาสนทนาธรรมกับผู้ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ยัง ทำเสาธงชาติไปปักตามจุดอีสานใต้ต่างๆ อีกด้วยค่ะ
ที่บ้านลานเสียงธรรม ลาดพร้าว 71 กรุงเทพมหานคร หลวงตาสินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิดได้เดินทางมาโปรดญาติบุญญาติศรัทธาและรับบิณฑบาตพร้อมทั้งฉันเช้า และได้สนทนาธรรมกับลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำบุญในวันนี้ว่าจะทำเสาธงชาติขนาดใหญ่เป็นสแตนเลสทั้ง 11 จุดใน 4 จังหวัดอีสานใต้ ที่ได้รับคืนพื้นที่จากการปะทะตามแต่ศรัทธาโดยไม่เดือดร้อนต่อครอบครัว ซึ่งท่านบอกว่าทำแล้วต้องมีความสุขทำแล้วต้องสบายใจได้ทั้งบุญให้ทั้งทาน เป็นการเสริมบารมีทำสิ่งดีๆเพื่อชาติเจ้าค่ะ ท่านผู้ชม
หลวงตาเข้าไปตั้งแต่ก่อนปะทะหลวงตาเห็นในคูเล็ตนั้นมันมีแต่น้ำหน้าฝนทหารก็ต้องแช่น้ำอยู่อย่างนั้นเท้าก็เปียกแล้วก็กางเกงในแล้วก็ถุงเท้าของทหารที่ลาดตระเวนที่อยู่ตรงนั้นลำบากมากหลวงตาไปเห็นแล้วก็จุก พูดไม่ออกความเสียสละของทหารที่อยู่แนวหน้าถ้าใครไปเห็นและจะท้อนใจว่ายิ่งกว่ากรรมฐานอีกยิ่งกว่าอะไรอีกหลวงตาก็เลยไปให้กำลังใจและซื้อกางเกงในไปเป็นเงินก็ประมาณ100,000สำหรับเสาธงชาติที่ภูมะเขือมันเป็นไม้อยู่ชายแดนตรงปะทะละ10 จุดทางวิริยะประกันภัยเมืองโบราณและก็รวมกันทั้งประธานกรรมาธิการวุฒิสภากระทรวงกลาโหมได้คุยกันว่าอยากนำธงชาติไทยไปเปลี่ยนให้เป็นมาตรฐานใช้เสาสแตนเลสเลยดีไหมหรือพวกเราอยากร่วมขออนุโมทนาสาธุการใครอยากทำก็ทำนะขอบอกบุญแค่นี้ก่อนสาธุ
เป็นรูปธรรมในการทำความดีเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งเป็นเหมือนตัวอย่างหรือเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นไม่ล้าถอยถดถอยในการอยากทำความดีต่อไปค่ะ
ดีใจหลายจ้า
เป็นรางวัลผู้บำเพ็ญตนมีประโยชน์ต่อสังคมนะครับผม
ขอบพระคุณนะคะน้อมสำนึกในบุญคุณของครูบาอาจารย์ที่ท่านให้โอกาสเราถวายงานจนกระทั่งได้รับรางวัลอันทรงเกียรติทุกวันนี้ค่ะ
ด้วย อุปนิสัยของหลวงตาคือให้อยู่แล้วที่เราเห็นอาคารสิ่งปลูกสร้างที่เขาเรียกว่าวิหารคดเนี่ยหลวงตาได้นำพระจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วก็ทีมงานมาก่อสร้างไว้ทั้งหมดเสร็จภายใน 12 วันอาคารสิ่งปลูกสร้างเงินด้วยแรงด้วย
ที่นี่ก็จะมีการจัดกิจกรรมในการทำบุญทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็ติดตามได้นะคะในเพจ Facebook ของบ้านลานเสียงธรรมค่ะ
สาธุ พระมาโปรดพระมาโปรด